วันนี้นะคะพี่แอนนี่จะมาบอกถึง สี่ สิ่งที่คุณสมัครงานเข้าไปแล้วทางอีเมล แต่ว่าไม่โดนเรียกสัมภาษณ์งานสักทีค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคุณอาจจะส่งอีเมลผิดบริษัทหรือเปล่าคะ หรือว่าส่งอีเมลไปพร้อมกันในหลาย ๆ บริษัทหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังทำแบบนั้นอยู่ พี่แอนนี่บอกเลยนะคะว่าอย่าทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งงานหรือว่าบางรายละเอียดต่างๆค่ะ เราไม่สามารถที่จะส่งพร้อมกันในหลาย ๆ บริษัทได้ค่ะ เพราะว่าตำแหน่งงานบางตำแหน่งงานเราอาจจะไม่ได้ไปสมัครงานในตำแหน่งงานของแต่ละบริษัทที่เหมือนเหมือนกัน หรือว่าบางรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับแต่งใหม่ให้สอดคล้องกับตำแหน่งงานที่เราจะไปสมัครในแต่ละบริษัทนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เราไม่ควรทำในส่งสมัครงานในหลาย ๆ บริษัทพร้อมกันแบบนี้นะคะ อย่างที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือคุณใช้ชื่ออีเมลที่เป็นทางการหรือเปล่าคะ ถ้าหากว่าณตอนนี้คุณยังใช้ชื่ออีเมลที่ไม่เป็นทางการ พี่แอนนี่แนะนำนะคะ ให้ไปเปลี่ยนชื่ออีเมลใหม่ค่ะ ให้เป็นชื่ออีเมลที่เป็นทางการจะดีกว่าค่ะ เพราะว่า เอช อาร์ เขาจะได้มองได้ว่า ถ้าหากว่าคุณใช้อีเมลที่ไม่เป็นทางการ เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะสมัครงานใหม่ค่ะ ดังนั้นพี่แอนนี่มีทำคลิปนี้ไว้ไว้อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการทำชื่ออีเมลค่ะ สามารถไปเปิดดูในคลิปก่อนๆได้เลยค่ะ อย่างที่สามเลยนะคะ นั่นก็คือการตั้งชื่อหัวข้ออีเมลค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ในเรื่องของการตั้งชื่อหัวข้ออีเมล ถ้าหากว่าณตอนนี้คุณยังเขียนชื่อหัวข้ออีเมลที่ยังคลุมเครือแล้วก็ไม่ชัดเจนค่ะ เอช อาร์ อาจจะมองข้ามคุณไปได้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าการตั้งชื่อหัวข้ออีเมลให้เป็นทางการเนี่ยเราจะต้องตั้งยังไง พี่แอนนี่มีทำคลิปไว้อยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆหรือน้องๆทุกคนนะคะ สามารถกลับย้อนไปดูในคลิปก่อนๆได้เลยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการเขียนเนื้อหาในอีเมลค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณเขียนเนื้อหาในอีเมลที่คลุมเครือ ไม่ชัดเจน ไม่ระบุอะไรให้มันชัดเจน แล้วอ่าน เอช อาร์ อ่านแล้วงงๆไม่เข้าใจ เขาอาจจะเปิดแล้วก็ปิดอีเมลของคุณได้ค่ะ ดังนั้นการเขียนหน้าอีเมลของคุณต้องชัดเจนและเป็นทางการ แล้วก็ดูสุภาพให้มากที่สุดค่ะ และถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะต้องเขียนหน้าอีเมลเป็นทางการยังไง รอฟังคลิปหน้าๆนะคะ พี่แอนนี่จะมาบอกเคล็ดลับในเรื่องของการเขียนหน้าอีเมลให้ค่ะ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ คุณสามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าคุณสนใจที่อยากจะทำเรซูเม่หรือ cover letter กับพี่แอนนี่แล้ว แล้วก็สามารถทักแชทมาได้เลยค่ะ พี่แอนนี่มีทีมที่จะสามารถทำให้เรซูเม่ของคุณและ cover letter ของคุณดูโดดเด่นได้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ